สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะหลังจาก หายไปพักหนึ่งนะฮะพักหนึ่งก็คือ กี่กี่วันก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็กลับมาแล้วนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Temple Prime นะซึ่งเราอยู่กับคุณ Maniac นะฮะอ่าเล่นเป็นพันธมิตรสีน้ำเงินอยู่ฝั่งขวานะฮะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับโซเวียตสีม่วงนะฮะคุณ Crack Brain นะจาก clan Pro นะอ่าส่วนคุณ Maniac นี่จากมาจาก clan โอ แอล เอส นะฮะ อ่ะ คุณ Crack Brain ก็เป็นโซเวียตสีม่วงนะครับอยู่ฝั่งซ้ายนะ อย่างที่เห็นกันนะ Temple Prime นี่ก็นานๆที่จะได้เห็นนะผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่น map นี้กันนะก็ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ อืมเอาจริงๆมันก็ถือว่าเป็น map ที่ดูสมมาตรดีนะ สมมาตรซ้ายขวานะ เออแล้วบริเวณกลาง map นะฮะทั้งฝั่งด้านล่างกับด้านบนนี่ก็จะมีบ่อน้ำมันนะทั้งสองทั้งสองฝั่งเลยนะ อ่าปั้นจั่นขุดเจาะน้ำมันนะ ก็สวยงามดีแล้วฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหเปิดโรงไฟฟ้ากลางน้ำแล้วก็สร้างเอ่อสนามบินเลยนะฐานทัพอากาศนั่นแหละ นะฮะชื่อภาษาอังกฤษคือ Air Base นะฮะซึ่งผมชอบจะชอบเรียกติดปากว่าสนามบินนะฮะ เพราะมันเอาไว้รองรับเครื่องบินนะฮะ อืมแล้วก็เป็น สนามบินที่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีถนนนะครับอยู่บริเวณตรงกลางนะฮะแต่ว่าก็สร้างไว้กลางน้ำขนาดนี้ก็คงจะไม่มีอะไรวิ่งขึ้นมาหรอกมั้งนะฮะยกเว้นเรือนะ <laughs> อ่ะฝั่งสีน้ำเงินฮะเปิด tech tier สองอย่างไวเลยนะฮะเล่น Cryo Rush นะครับผม เป็น tactic ที่เหมาะแก่การส่งไป harass นะฮะ ส่วนฝั่งสีม่วงนี้ก็สร้าง Bullfrog ออกมาดักทางไว้รอเลยนะฮะซึ่ง ก็เขาเรียกว่าอะไรนะก็เป็น เรื่องปกตินะฮะเวลาเล่นสู้กับฝั่งพันธมิตรนะฮะแต่ตอนนี้ยังไงครับเนี่ยเอ้าฝั่งสีม่วงส่ง Sickle เข้ามา scout นะ Sickle เห็น Cryocopter แล้วนะครับผม ตอนนี้ยังไงครับโดดเข้ามาเดี๋ยวมันก็โดนแช่แข็งแล้วมันก็จะ โอเคไม่โดนแช่แข็งแต่ ก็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 ไม่บึ้มด้วยนะฮะปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับอ๋อรถเก็บแร่เหยียบได้นะ เออผมก็ลืมไปนะว่า unit ที่ย่อส่วนแล้วเนี่ยรถเก็บแร่มันจะเหยียบได้นะ อืม รถเก็บแร่ เอ่อรถถังสายพานอะไรพวกนี้นะสามารถที่จะเหยียบ พวก unit ตัวเล็กๆได้นะอย่างเช่นทหารราบนะครับแต่ที่แน่ๆคือเหยียบแมงมุมไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่าถ้าคุณจะเหยียบแมงมุมเนี่ยแมงมุมมันจะกลาย อ่ามันจะกลายเป็นว่าแมงมุมเนี่ยจะเข้าไปสิงในรถของคุณแล้วมันก็จะรื้อถอนอะไหล่นะ นั่นแหละฮะแล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีน้ำเงินเข้าไม่ได้นะฮะเจอ Bullfrog นะฮะตั้งสามคัน นะครับแล้วตอนนี้ก็มี Hammer ออกมาแล้วด้วยนะ อืม โอเคเครื่องปฏิกรณ์พิเศษเมื่อกี้นี่เห็นว่าการก่อสร้างหยุดชะงักไปแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าตังค์หมดนะ <laughs> อ่า ตรงนี้ โรงเก็บแร่สองโรงแล้ว เอ็ม ซี วี ย้ายมาตรงนี้นะฮะ มาขยายฐานกลางน้ำนี่เลยนะครับ แอบมาสร้างไว้เป็น Ninja Base นะฮะ อืม Ninja Base เป็นศัพท์ทางเกม rts นะ ผมไม่รู้ว่าเกมแนวอื่นเขาใช้คำนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าเกม rts ก็คือ เอ่อ คำว่า Ninja Base ในเกม rts นะฮะ ก็คือฐานที่แอบสร้างไว้นะฮะ พยายามสร้างไว้ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามมองเห็นนะ แต่ว่าตอนนี้นี่คือฝั่งสีน้ำเงินเขาเห็นแล้วนะ อ่า เนี่ยส่งคอปเตอร์มา scout นะฮะ เห็นเต็มๆเลยนะครับว่า เอ็ม ซี วี มากางอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า สถานีก่อสร้างนั่นแหละ อันนี้บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูหรือว่าผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะฮะ คน คนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาช่องนี้นะ คือตัวสถานีก่อสร้างเนี่ย ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ construction yard นะ ซึ่งบางทีผมจะเรียกว่า เอ็ม ซี วี นะ ไอ้คำว่าบางทีนี้ก็บ่อยอยู่นะ <laughs> อ่ะแล้วตอนนี้ Vindicator โดนสอยร่วงไปแล้วเรียบร้อยนะ ฝั่งสีม่วงบุกแล้วนะฮะ Bullfrog สองคัน Hammer สองคันนะครับ อ่า มี Cryocopter เข้ามาด้วยนะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างนะ ตัวสถานีก่อสร้างเนี่ย บางทีผมจะชอบเรียกมันว่าฐานใหญ่นะ เนี่ย สถานีก่อสร้าง นะฮะ ซึ่งคำว่าฐานใหญ่นี่ จริงๆเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าขนาดใหญ่นะ แต่หมายถึงความสำคัญของมันนะ แต่ตอนนี้ฝั่งสี ฝั่งสีน้ำเงินอ่ะยังดีนะ ที่สามารถสร้าง Guardian ขึ้นมาได้นะครับ มี Guardian คันหนึ่งนะ สลับไปใช้เลเซอร์ชี้เป้านะครับ จะได้ทำ damage ให้ได้เยอะๆ แต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินยังไงครับ ย่อส่วนรถเก็บแร่ตัวเองวิ่งหนีตายมาอย่างนี้นะ ถ้าวิ่งลงน้ำได้ก็ ก็น่าจะรอด แต่ตอนนี้ว่าไงฮะ โอ้โห Hammer อ่ายิงสู้กับ Guardian เข้าไปแล้ว Guardian นี่ดีอยู่นะที่เป็นเกมตั้งรับนะฮะ จะได้ ซ่อมตัวเองได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้นี่ คอปเตอร์ร่วงไปแล้วนะฮะ unit support ไม่มีแล้วนะ ต้องใช้ Guardian support เองแล้วนะ รถเก็บแร่คันนี้สุดท้ายก็ไม่รอดนะฮะ อ๋อ คอปเตอร์ร่วงได้เพราะว่าฝั่งสีม่วงเล่นเครื่องบินมิกนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ว่าไง Hammer วิ่งหนี Guardian จะตามไหม ไม่ตามนะฮะ จังหวะนี้ไล่ออกไปได้ก็ยังดีแล้วตรงนี้ว่าไงเอ่ย หึ อะไรอะ อะไรจมน้ำดูไม่ทันนะเมื่อกี้ โอเค เอาเป็นว่า เอ่อ โรงเก็บแร่ตรงนี้ก็ยังรอดตัวไปได้นะ อ่า ฝั่งสีม่วงพับ เอ็ม ซี วี เก็บนะ ไม่รู้จะไปขยายฐานตรงไหน แต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็มาขยายฐานตรงนี้แล้วเช่นกันนะ ปกติถ้าเป็นเกมแข่งขันนะฮะ อ่า อื้อหือ มีเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะ ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยนะครับ ตอนนี้มิกโดนอพอลโลสอยร่วงไปแล้วเรียบร้อย เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรวะ อ๋อ เอ่อ ถ้าเป็นเกมแข่งขันนะ ถ้าหากว่าเล่นใน map นี้เนี่ย ผู้เล่นส่วนใหญ่จะนิยมมาขยายฐานบนนี้นะ เพราะมัน มันใกล้แล้วมันขยายฐานได้ง่ายนะ แต่มันก็เสี่ยงมากกว่านะ อืม แต่ว่าเกมนี้นี่ก็ผู้เล่นเขาก็ไปขยายฐานกลางน้ำกันนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะ อ่า มีสี่มุมเลยนะฮะ อ่า มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้อีกนะครับ แต่ตรงนี้ว่าไงฝั่งสีม่วง หุ่นยนต์แยกชิ้นส่วนหนึ่งตัวนะครับ Hammer สอง สามคันนะฮะ อ่า Bullfrog อีกสามนะฮะตรงนี้ Hammer สลับไปใช้ลำแสงดูดนะฮะ เอามาซ่อมแซมตัวเองแล้วก็ดูด อืม ซ่อมยังไม่เสร็จเลยนะ อ่า ฝั่งสีม่วงเอา Engineer ยัดใส่ Bullfrog นะฮะ จะไปปล่อยลงตรงไหนก็ไม่ทราบนะฮะ วิธีการปล่อย อ่า ผู้โดยสารลงจากรถ รถ อ่า Bullfrog นะฮะ ก็คือต้องใช้ skill ดีดผู้โดยสารออกนะครับ ส่งกองบินไปยังบริเวณเป้าหมายโดยใช้ปืนคน ฮาโลปุชกาอันมีชื่อเสียงนั่นแหละ เนี่ย แบบเนี้ย อ่า ต้องดีดออกมาอย่างนี้นะ คือคุณจะกดปล่อยออกมาเฉยๆไม่ได้นะ ต้องใช้วิธีการดีด เป็น อ่า พลร่มออกมาอย่างนี้นะ แล้วทำไมเขาไม่สั่ง Engineer เข้ายึดบ่อน้ำมันล่ะ ฮัลโหล โอเค เพิ่งจะรู้สึกตัวนะ เข้าไปแล้วเรียบร้อย จังหวะนี้ไม่ครับ ไคคอปเตอร์กับ Vindicator มา โอ้โห รถเก็บแร่แตกนะฮะ ฝั่งสีม่วงเครื่องบินมิกเข้ามาไม่ทันฮะ และสุดท้ายคอปเตอร์ก็ร่วง ร่วงอยู่ดีนะ ยังไงก็ไม่รอดนะฮะ จังหวะนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห แตกกลางอากาศด้วยนะ แต่ Vindicator นี่คือรอดนะ นี่ เครื่องบินเจ็ตนะฮะ บินเร็วมากนะ <laughs> อ่า แต่อพอลโลนี่น่าจะเร็วกว่ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม แต่ตอนนี้อพอลโลก็ลงจอด โอเค ฝั่งสีน้ำเงินชัดเจนนะ เล่น หนึ่ง Vindicator สามอพอลโลนะ อ่า แต่ว่ากองทัพบกว่ายังไงครับ รถถัง Guardian ใส่ อ่า สี่คันนะ มีคันนึงสลับไปใช้เลเซอร์ชี้เป้านะ ทำ damage เพิ่มเติมนะครับผม อ่า หมายถึงว่า unit ที่โดนชี้เป้า อ่า เป้าหมายที่โดนชี้นะ ไม่ใช่แค่ unit นะ สิ่งก่อสร้างด้วยนะ จะได้รับ damage เพิ่มเติมนะ อ่า แล้วตรงนี้ก็มี Peacekeeper นะครับ กับทหาร Javelin นะ พลทหาร missile นะครับผม กับผู้รักษาความสงบนั่นแหละ ชื่อภาษาไทยนะ ตรงนี้บ่อน้ำมันบึ้มไปแล้ว เออ พูดถึงแล้วทำไมฝั่งสีน้ำเงินเขาไม่ยึดนะ เอ้า แล้ว Engineer ตรงนี้ลงมาปุ๊บโดน bomb เลยนะฮะ ไม่ได้เข้าบ่อน้ำมันเลยนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่เสียดายมากเลยนะ ตรงนี้เมื่อกี้ปะทะกันเล็กน้อยอะไรเอ่ย ดูไม่ทัน น่าจะเครื่องบินมิกมั้ง <laughs> นะฮะ โอเค อพอลโลกลับมาบ้าน เติมกระสุน อ่า ตรงนี้ เออ ฝั่งสีน้ำเงินเอาฐานใหญ่ลงน้ำก็ถือว่าดีอยู่นะ จะได้ปลอดภัยนะครับ ขึ้น tier สอง tier สามยังไม่มานะ ยังไม่เล่น tier สามนะครับ โอ้โห ตั้งโรงรถไว้ตรงนี้เลยนะ ข้างๆลานจอดรถแบบนี้เลยนะ แล้วฝั่งสีม่วงว่าอย่างไร โอเค สนามบินอยู่นี่นี่เองนะ เอ็ม ซี วี เอ็ม ซี วี อยู่นี่ อืม หลังจากที่มาขยายฐานตรงนี้นะ การขยายฐานในเกม rts นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะขยายฐานเพื่อเก็บเกี่ยวทรัพยากรนะ อ่า อาจจะมีการทำ forward base บ้างนะ อ่า แต่ว่าก็น้อยอยู่ดีแล้ว ทำไมกลางตรงนี้ล่ะเนี่ย จะทำอะไรครับ ไม่เข้าใจ กดผิดหรือเปล่านะ น่าจะผิดนะ <laughs> ดึงขึ้นบก อ่า แต่ตอนนี้ว่าไงครับ Vindicator เข้ามารอนะ ไคคอปเตอร์สองลำแช่แข็งเรียบร้อย ย่อนลงไปหนึ่งลูกเน้นๆนะฮะ รถเก็บได้ก็แตกไปหนึ่งคันนะ ฝั่งสีม่วงนะครับ อ่า คราวนี้มี เอ่อ อะไรนะ อพอลโลเข้ามาคุ้มกันด้วยนะ แต่ตอนนี้ก็แยก แยกจากกันแล้วนะ ในขณะเดียวกันนะฮะ กองทัพบกของฝั่งสีน้ำเงินนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ ฝั่งสีม่วงก็มาต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะฮะ แล้วก็ได้ถอยนะครับ ตรงนี้ลำแสงแช่แข็งยิงลงมานะฮะ โดนทหารไปตั้งหนึ่งคนนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ ทาง Hammer ทางทหารตายนะ อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีม่วงจะสู้ไหวไหมฮะ สีม่วงนี่เสียเปรียบเรื่องจำนวนนะฮะ โอ้โห แล้ว unit support ของฝั่งสีน้ำเงินฮะ ตัวเฮลิคอปเตอร์นี่ก็ทำแสบมากเลยนะ ย่อส่วน Hammer นะฮะ โดนเหยียบไปด้วย แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีม่วงส่งมีเข้ามานะครับ คำรามทีเดียวนี่ stun กันเป็นฝูงเลยนะ ในขณะเดียวกันนะฮะ Hammer ใส่กับ Guardian อยู่นะ แล้วตอนนี้ Hammer ขโมยปืนใหญ่มาได้ แต่ว่าผมว่าฝั่งสีม่วงน่าจะไม่ไหวแล้วนะ จังหวะนี้น่าจะต้อง จี จี นะ คือยังไง ยังไง ยังไงก็แพ้จำนวนแล้วนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห อ่า ฝั่งสีม่วงจะ drop ดาวเทียมใส่นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินยังไงครับ โอ้โห ทหารโดนกันไปหลายคนเลยนะ อุ๊ย เกมพลิกนะฮะ ดูทรงแล้ว อื้อหือ ว่าไงครับ ตรงนี้อพอลโลเข้ามาจ้าเอกับมิกนะฮะ มิกไม่รอดนะครับ สุดท้ายก็พังไปนะ ตรงนี้ อ่า Hammer ดูด โอ้โห ดูด Guardian จากระยะไกล อื้อหือ อ้าว แต่ว่าโรงรถแตกนะฮะ ฝั่งสีม่วงนะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ สร้างใหม่ได้นะครับ เอ็ม ซี วี ยังอยู่นะ นี่ไง อ่า ลานก่อสร้างนั่นแหละ อ่า อะไรนะ สถานีก่อสร้างนะ แต่ผมจะติดชื่อเรียกว่าลานก่อสร้างนะ Construction Yard นะ ชื่อภาษาอังกฤษนะ อ่า ถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่สำคัญมากๆนะ ตรงนี้ว่ายังไง ฝั่งสีน้ำเงินดึงทหารเข้าพีระมิดไปแล้วนะ ว่าแต่มีอะไรอยู่ข้างในบ้างไหนกดดูซิ Javelin Peacekeeper Peacekeeper Javelin แล้วก็ Peacekeeper โอเค ประมาณนี้ โอ้โห เมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้ถ้าหากว่าฝั่งสีม่วงไม่ทุ่มดาวเทียมใส่เนี่ย ผมว่าสีม่วงน่าจะแพ้นะ อ่า แล้วสีน้ำเงินเขาก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ กระจายกำลังกันไม่ทันด้วยนะ สรุปคือที่ยกมานี่ก็แตกยกฝูงนะ อ่า แล้วฝั่งสีม่วงตอนนี้เนี่ยเขาก็สร้างโรงรถโรงใหม่แล้วด้วยนะ ชัดเจนนะครับ กลาย กลายเป็นว่าเกมพลิกนะ ฝั่งสีน้ำเงินก็ต้องไปสั่งสมกำลังใหม่นะ ตอนนี้บ่อน้ำมันแตกย่อนระเบิดลงไปก็ระเบิดตุ้มตามนะ บ่อน้ำมันไม่เหลือแล้วนะจังหวะนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานโอเคต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ แล้วคุณไม่สร้างตรงนี้ด้วยล่ะ เออ น่าจะเพิ่งคิดได้ละมั้งนะ <laughs> อ่า อ่ะ มิกส่งไป scout นะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่ายังไงครับ จังหวะนี้ขึ้น tech tier สามแล้วนะ เพราะว่า tier สองนี่เอาไม่อยู่นะ ต้องใช้ tier สามแล้วนะ Guardian กับ เอ่อ อะไรนะ รถถัง Mirage นะ Mirage ในเกมภาคสามนี่เป็นอะไรที่ดูดีมากเลยนะ เวลามันพรางตัวเนี่ย มันจะไม่เหมือนภาคสองนะที่ เอ่อ จำแลงกายเป็น อ่า แค่ต้นไม้นะ แต่ว่าในเกมภาคสามนี่คือมันจะเปลี่ยนไปตามพื้นที่ที่มันไปจอดอยู่นะ ใช้คำนี้แล้วกันนะ อย่างเมื่อกี้นี้ก็แปลงร่างเป็นเนี่ย อันนี้มัน มันคืออะไรอะ อ่า ป้ายหรือว่าไอ้ที่กั้นทางเนี่ย เนี่ย อันเนี้ย อ่า นะฮะ กันชนนะ ไม่เรียก ไม่ ไม่รู้ว่ากันชนได้หรือเปล่านะ น่าจะกันได้แหละนะ แต่ว่าถ้าอยู่บนพื้นแบบพื้นหญ้าพื้นดินเงี้ย มันก็จะเป็นต้นไม้ได้นะ อ่า ตรงนี้ โอ้โห เฮลิคอปเตอร์สี่ลำเข้ามาแช่แข็งแล้วไงครับ Vindicator เข้ามาหย่อนระเบิดลงไปสามลูกเลยนะ ใช้อย่างคุ้มค่าเลยนะ อ้าว คอปเตอร์แตกหนึ่งนะ ตรงนี้อพอลโล ว่าไงครับ อพอลโลเข้ามายิงมิกแตกหนึ่ง อื้อหือ จะสู้ได้เหรอ ได้อยู่นะ มิกแตกสองเรียบร้อยครับ จังหวะนี้เจอ Flak Trooper ยิงออกไปด้วย เออ ไล่ ไล่ออกไปด้วยนะฮะ อ่าอพอลโลนี่ยิง unit ภาคพื้นไม่ได้นะครับ ยิงได้แค่อากาศยานด้วยกันนะ อ่า ตรงนี้ว่ายังไงครับ Guardian ออกมาหนึ่งคันสลับไปใช้เลเซอร์ก่อนเลยนะ น่าจะชี้เป้าให้ตัว Mirage นะเนี่ย อืม ก็ต้องอย่างนั้นฮะ Mirage นี่ยิงแรงนะฮะ แต่ว่า เปราะนะครับ เคลื่อนที่ก็ค่อนข้างช้านะ ในเกมภาคสามนี้เป็นการผสมผสานกันระหว่าง Mirage กับอ่า Prism นะฮะ อืม ยิงเป็นอาวุธ Prism ซึ่งในเกมภาคสามเนี่ยจะเรียกว่าอาวุธสเปกตรัมนะฮะ อ่า ส่วนหน้าที่ของรถถัง Prism เนี่ยจะไปอยู่ที่ปืนใหญ่อาทีน่านะ unit tier สามเนี่ย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาจะเล่นหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้เป็น Mirage ออกมาก่อนนะ อ่า ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินมีอยู่สองทัพนะก็คือทัพอากาศกับทัพบกนะ ทัพบกนี่ก็ <laughs> รู้สึกว่าจำนวนจะน้อยไปหน่อยนะ แพ้จำนวนนะเนี่ยเอาจริงๆ ตรงนี้ว่าไงครับ โอ้โห ฝ่าดงกระสุนของ Flak Cannon เข้ามาเลยนะ บึ้มรถเก็บแร่ไปได้อีกหนึ่งลำนะ อืม ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ไม่ร่วงแต่มีเครื่องบินมิกตามมายิงนะ ฝั่งสีน้ำเงินต้องเรียกอพอลโลมาแก้ทางนะครับ ยังไงครับคอปเตอร์แตกหนึ่งนะ เจออพอลโลมิกบินหนีก่อนเลยนะ แล้ว ฝั่งสีน้ำเงินโอเคกองทัพที่เหลือก็อยู่นี่นะ อือหือ Mirage หนึ่งสองสามสี่ห้าคัน แค่ห้าคันเหรอ ถ้านับว่ามันตีกระจายก็น่าจะพอสู้ไหวอยู่ละมั้ง แต่ว่าจะต้องใช้ unit support เยอะสักหน่อยนะ อย่างเช่นคอปเตอร์ที่ไฟท่วมนะครับ มันจะอยู่ได้นานขนาดไหนเนี่ย โอ้โห มีอพอลโลเข้ามาด้วย แต่ว่าไม่แน่ ไม่แน่นะฮะ ศึกนี้อาจจะเป็นศึกตัดสินก็ได้นะครับ มาดูกันนะครับ อ่า ส่งคอปเตอร์ไปย่อส่วนก่อนนะ ได้ Hammer สองคันนะ ตรงนี้ฝั่งสีม่วงกองทัพก็ถือว่า ใหญ่อยู่นะ อ่า ยิงลำแสงแช่แข็งที่แนวหลังนะ แล้วก็เอากองทัพปะทะแนวหน้านะครับ จังหวะนี้นะ โอ้โห drop ดาวเทียมลงมาอีกแล้วนะ ฝั่งสีม่วงนะฮะ แต่ตอนนี้คราวนี้กลายเป็นว่าสีน้ำเงินนี่สามารถออกนอกระยะได้นะ ใช่ไหม ไม่น่าจะใช่ดาวเทียมแล้วครับ ถ้ามาช้าขนาดนี้สถานีอวกาศแน่นอนเนี่ย แต่ตอนนี้ฝั่งสีม่วงกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับ โอ้โห ยังไม่ทันได้ drop ลงมาเลยนะฮะ ไอ้ที่จุดพลุเรียกเมื่อกี้นะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณมาเนกฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ ชนะได้โดยการที่เอ่อเล่น unit tier สามนะ support ด้วย tier สองนะฮะ ซึ่งสามารถ วิ่งหนีออกจากระยะ ดามการทำ damage ของ การทุ่มสถานีอวกาศใส่ได้นะ อ่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่โดนอยู่ดีนะ อ่าโอเค สิ่งก่อสร้างก็พอๆกันไม่มีอะไรมากมาย แล้วตอนนี้ไม่ครับทรัพยากรอุ้ยมีการไขว้กันด้วยนะช่วงนี้นะ แต่สุดท้ายฝั่งสีม่วงก็นำนะ แต่สีม่วงก็แพ้นะครับผม โอ้โห โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ